พี่ลูกค้าอยากได้เตียงแบบ คุ้มคุ้มใช้งานได้เยอะๆประหยัดพื้นที่แล้วก็คุ้มราคาด้วยมีตัวไหนบ้างพี่
น่าจะเป็นตัวที่พี่นั่งจับอยู่เลยมั้งเนี่ย
ใช่เลย
ใช่ รุ่นนี้แหละ อันนี้ถ้าคุ้มก็จะมีรุ่น
อืม
Loft W10 อีกตัวหนึ่งที่มีลิ้นชักแบบ
เยอะๆใช่ไหมอ๋อ
เยอะๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานฟังก์ชันครบมันน่าจะเป็นรุ่นนี้
อืม
P21 กับ P21.7 P20 พวกนี้เดี๋ยว
แล้ว
ไม่ดูตัวจริง
มันคุ้มยังไงคุ้มยังไง
คุ้ม คุ้ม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 อ่ะอย่างรุ่นนี้ที่มีให้แน่ ๆ เลยคือไฟ LED คือถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ามีห้องโล่งๆเนี่ย แล้วเอานำตัวนี้ไปตั้งเนี่ย เราจะได้ไฟ LED และซ้ายขวาโดยที่ไม่ต้องซื้อโคมไฟมาติด เห็นไหมมีไฟให้เลยทันที ไม่ต้องซื้อโคมไฟมาติดนะ นี่แล้วมีช่องเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้ด้วย
อืม
อันนี้จะช่วยคุณลูกค้าที่แบบชอบ
ทำงานบนหัวเตียง
ทำงาน บนเตียงนอนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีสายแบบนี้ให้นะ
อ๋อค่ะ
คุณลูกค้าไม่ต้องไปเดินสายให้มันเกะกะบนเตียงนอน เรามีสายแบบนี้ไม่ให้ ต่อเข้าตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
เราใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือคุ้มหนึ่งคุ้มที่สองเตาละไฟ คุ้มที่สามมีชั้นวางของ เป็นเหมือนตู้เก็บของ ลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ นี่เดี๋ยวพามาดูช่องลับ อันนี้คุ้มต่อไป คุ้มต่อไปนี่คือคุ้มในนี้ อันนี้สามารถเปิดได้
อืม
วิธีเปิดมันจะเปิดแบบนี้ไม่ได้นะ เปิดไม่ขึ้นนั้นแนะนำวิธีเปิดนะดันตรงนี้
งัดไม่ขึ้น
ดันตรงนี้เข้าไปนะล้วงลงไปแล้วดึงขึ้นมา นี่คุ้มไหมล่ะ มีที่เก็บของด้วย
อือหื อเก็บเลได้ใหญ่ห่อใหญ่แน่ๆ
เห็นไหม เก็บของกินได้
แอบขนมได้เยอะ
ใช่รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น
<laughs>
P21.7 ลิ้นชักเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มเติมมากกว่านี้ได้นะ คุณลูกค้าเนี่ยสั่งลิ้นชักเวลานอนอยู่ขวา แต่ความจริงแล้วเราสามารถใส่ได้ทั้งขวา ใส่ได้ทั้งซ้าย หรือจะใส่ปลายเท้าก็ได้ ใส่ได้ถึง 4 ใบเลยนะถ้ายังไม่คุ้มเพิ่มโต๊ะข้างเตียงอีกใบหนึ่งอันนี้ก็คือจัดเต็มเลยคือครบหมดละ
โอ้ตู้ข้างเตียงเราทำเป็นสีเดียวกันได้ด้วย
ทำเป็นสีเดียวกันได้ด้วย รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น P21.7 แล้วก็
อืม
คุ้มไหม
คุ้มแล้วมีโคมไฟในตัวด้วย
<laughs> เยอะขนาดนี้นะ โอเค ยังไงก็ฝากผลงานรุ่น P21.7 เอาไว้ด้วยนะ ใครที่แบบชอบสไตล์แบบคุ้มๆ ต้องการออปชั่นแบบเยอะๆเนี่ย แนะนำรุ่นนี้เลยครับนะครับ รุ่น P21.7 ครับผม